เหนื่อยก็พัก แต่อย่าหยุดเดิน เพราะชีวิตยังไปต่อได้เสมอ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะ ที่อยากเป็นพลังใจให้คุณทุกวัน หัวข้อวันนี้นะคะ เหนื่อยก็พัก แต่อย่าหยุดเดิน เพราะชีวิตยังไปต่อได้เสมอ บางครั้งนะคะ เรารู้สึกเหนื่อยจนอยากหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้ เหมือนหมดแรง เหมือนใจมันแบกอะไรไม่ไหวแล้ว แต่รู้ไหมนะคะ การเหนื่อยไม่ใช่ความล้มเหลว การหยุดพักไม่ได้แปลว่าเราท้อแท้ มันคือการให้โอกาสตัวเองได้หายใจได้ฟื้นพลังอีกครั้ง ทุกคนล้วนมีจังหวะของความอ่อนล้า ไม่มีใครเดินทางได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องพักเลย คุณไม่ผิดที่รู้สึกเหนื่อย และคุณไม่อ่อนแอที่อยากร้องไห้บ้างบางวัน เพียงแต่อย่าหยุดเดิน พักได้แต่ขอให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง เพราะเส้นทางยังรอคุณอยู่ เพราะฝันของคุณยังรอให้คุณไปถึง จำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวบนเส้นทางนี้ ยังมีคนที่รักคุณ ห่วงใยคุณ และเชื่อมั่นในคุณเสมอ รวมถึงตัวคุณเอง อย่าลืมรักและเชื่อในตัวเองก่อนเสมอด้วยนะคะ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่ยังตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน และขอบคุณที่ยังเชื่อว่า พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ เพราะชีวิตยังไปต่อได้เสมอ หากเราไม่หยุดเดิน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพลังใจทุกวัน เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองเสมอ